ผู้ชมครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเกิดเหตุการณ์ระเบิดในโรงบรรจุออกซิเจนของบริษัทเอเชียอินดัสเทรียลแก๊สซึ่งมีคุณเจริญศรีอริยชัยพานิชเป็นเจ้าของ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองนะครับ ดูเหมือนจะมีการจับภาพไปด้วยได้นะครับเนี่ยน้องไบร์ทเป็นวงจรปิดที่ติดไว้ในโรงงานโรงบรรจุ
มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงคนนี้โทรศัพท์เนี่ยช่วงคนนี้
นี่ฮะ
ใช่ค่ะ
โทรศัพท์เนี่ย
คือจุดระเบิดที่เกิดขึ้นดูจากภาพ
นี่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 ช่วงคนนี้ยกโทรศัพท์นี่
โอ้โห
วงจรปิดเป็นจุดที่ทำการบรรจุออกซิเจนลงถังค่ะ เป็นการบรรจุพร้อมกันหลายถังแล้วก็มีสองล็อก วันเกิดเหตุเนี่ยเปิดบรรจุหนึ่งล็อก เพราะว่าคนงานมีหนึ่งคนซึ่ง
เอานี่ยกโทรศัพท์นี่
ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ คือบรรจุพร้อมๆกันยี่สิบถังเป็นถังขนาดเจ็ดคิวค่ะ
ปล่อยยาวเลยครับปล่อยยาวเลยครับ
กำลังบรรจุอยู่ในถังขนาดเล็กก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงจนทำให้ร่างของคุณศิลป์เนี่ยกระเด็นแล้วก็ฉีกขาดตามแรงระเบิดเลยนะคะ
ถามเจ้าของชื่อคุณเจริญศรีบอกว่ายังไง
บอกว่าวันนั้นมีคนงานมาทำงานหนึ่งคนก็คือคุณศิลป์ที่กำลังบรรจุก๊าซอยู่เนี่ยแหละค่ะจู่ๆได้ยินเสียงดังขึ้นที่โรงงานคุณเจริญศรีบอกเลยหันไปดูเห็นกลุ่มควันสีดำลอยขึ้นมาเป็นจำนวนมากเลยวิ่งออกไปปิดวาล์วที่ถังใหญ่จากนั้นตะโกนเรียกชื่อคนงานแต่ไม่มีเสียงตอบค่ะ ตอนนี้กำลังหาสาเหตุอยู่นะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ แล้วก็จะไปตรวจสอบเรื่องของการขออนุญาตเปิดเป็นโรงงานบรรจุก๊าซออกซิเจนด้วยนะคะ
คืออาคารที่เป็นอาคารโปร่งในตัวโรงงานมีถังออกซิเจนขนาดใหญ่กับเล็กรอบรรจุเกือบร้อยถังวางเรียงกันอยู่ หลังเกิดเหตุก็ปรากฏว่าระเนระนาดนะครับรวมถึงหลังคาก็เสียหายด้วย ถ้าเห็นภาพวงจรปิดเนี่ยนะฮะก็จะเห็นเลยนะครับถึงความรุนแรงของมัน
ช่วงคนนี้โทรศัพท์เนี่ยช่วงคนนี้โทรศัพท์เนี่ย นี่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 ช่วงคนนี้ยกโทรศัพท์นี่
โอ้โห